ชัยภูมินายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเหลื่อม ก็ จะตั้งธนาคารขยะของตำบลบ้านเหลื่อมขึ้น ซึ่งมีด้วยกันสามแห่งนะครับที่นะครับ แล้วก็โนนกระหลงครับซึ่ง ตั้งแต่ที่เราไปดูงานมา เสร็จ ก็ได้ก่อตั้งเลยนะครับได้ประสานทางผู้นำหมู่บ้าน ได้พาชาวบ้านไปดูงานที่หนองข้าวคามา ครับหลังจากนั้นก็ได้ กระทั่งนะครับเพื่อที่จะ ตีเหล็กเวลามันร้อนเนาะเพื่อที่จะให้ งานนี้เกิดขึ้นได้ก็พาชาวบ้านเริ่มทำ นะครับ
เอาลงค่ะ เอาลงค่ะ เอาลงเลย เอาลง เดี๋ยวเด้อโอเค อันนี้คัดแยกนะคะ อันนี้คัดแยกค่ะ คัดแยกขวด นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้ชั่งน้ำหนักค่ะ อันนี้ทำบัญชีนะคะ อันนี้ทำบัญชีค่ะ อันนี้แยกแล้วค่ะ อันนี้จะ ค่ะ โอเคอันนี้รายชื่อค่ะ อันนี้รายชื่อสมาชิกนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ
ของแต่ละคน อ๋อค่ะ เขามีของอะไรมาขายเนาะเราก็ลงตาม รายละเอียด
ชาวบ้านเริ่มทำ นะครับเริ่มทำมาก็ ประสบผลสำเร็จซึ่งทาง ธนาคารขยะนั้นก็จะมีเรื่องของ การรวบรวมขยะ นะครับมีขยะ ซึ่งตอนนี้ยัง ไม่สามารถซื้อได้คือเรื่องถุงพลาสติกนะครับแล้วก็ในส่วนจาก ในตัวธนาคารแล้วก็ตรงนี้ เรื่องของตามหมู่บ้านเหมือนตอนนี้ไปจากนี้ต้องมีรถขยะครับเราก็จะ ดำเนินการตรงนี้ต่อไป ให้ให้ เพื่อพัฒนาอย่างสูงสุดนะครับซึ่งขณะผมก็ จะทำการซื้อ ซื้อหม้อต้มพลาสติกเพื่อที่จะผลิตน้ำมัน ครับหม้อต้มพลาสติกเพื่อผลิตน้ำมันเพื่อที่จะรับซื้อขยะพลาสติกต่อนะครับในโอกาสไปขอบคุณครับ ครับภารกิจของธนาคารขยะนะครับซึ่งจะเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เพื่อที่จะ ช่วยเหลือผู้ที่เสียชีวิตนะครับใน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 สมาชิกของเรานะครับซึ่ง บ้านโป่งนั้นก็มีสมาชิกก็เกือบจะเต็มร้อยนะครับ แต่เต็มร้อยก็ก็พยายามที่จะขยายให้เต็มร้อยนะครับนายกก็ตั้งเงินรางวัลไว้ให้นะครับถ้าหากเต็มร้อยเมื่อไหร่ก็จะมีเงินรางวัลไปให้ยังกลุ่มนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังหวังว่า ธนาคารตัวอย่างนั้นจะเป็นผลประโยชน์ต่อชาวบ้านนะครับซึ่ง